หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ลาดตระเวนเส้นทางนรก ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 6 พวกล่าสังหารทั้ง 12 คนถอนตัวออกมาทางด้านหน้าของเป้าหมายที่เพิ่งค้นพบโดยบังเอิญยึดเนินเตี้ยๆเนินหนึ่งในบริเวณนั้นซึ่งจะใช้ได้ทั้งเป็นที่ตั้งฐานลอยสำหรับค่ำคืนวันนั้นและบนเนินยังมีความสูงพอที่จะติดต่อวิทยุกับเครื่องบินลาดตระเวนที่อาจหลุดรอดมาในพื้นที่บ้าง การถูกตัดขาดมาเป็นวันที่ 5 แล้วเชื่อเหลือเกินว่าหน่วยเหนือคงไม่ใจดำพอที่จะทอดทิ้งพวกดาวเหนือและพวกดาวใต้ได้ค่ำวันนี้น่าจะมีเครื่องบินผ่านมาบ้างถึงจะไม่ได้กำหนดนัดแนะกันแต่พวกล่าสังหารนั้นมักรู้ดีว่าจะต้องทำอย่างไรจึงติดต่อเครื่องบินได้ขอให้มีมาเท่านั้นแหละพวกเขาทำได้เสมอ ก่อนค่ำพวกล่าสังหารจัดวางกำลังพิจารณาจุดที่คาดว่าศัตรูจะเข้ามาได้หากมันจะเข้ามาก็จัดการวางกับระเบิดและผู้สะดุดอันเป็นการกระทำแบบความเคยชินเสียมากกว่าจะมีลางสังหรณ์และแบ่งกำลังออกเป็น6จุดจุดละ12คนรอบๆยอดเนินนั้นเพราะไม่แน่ใจว่าเมื่อศัตรูมันเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาทางทิศทางใดซึ่งหากเป็นพวกล่าสังหารเองแล้วสามารถขึ้นสู่ยอดเนินได้รอบทิศทาง ความเงียบเข้าครอบคลุมอีกครั้งหลังอาหารค่ำวันนั้นน้ำที่ได้จากเง่ากล้วยที่ผ่านการต้มและกรองแล้วดูจะโอชารสกว่าน้ำจากสระโบกขรณีในวรรณคดีเสียอีก ก่อนแสงสว่างจะหมดไปนั้นทั้ง12ชีวิตทอดสายตาไปทางลาดสีดำสนิทที่เกิดจากเถ้าถ่านดงหญ้าคาเปลวไฟเหล่านั้นเกือบกลืนกินชีวิตคนใดคนหนึ่งหรือเกือบทั้งหมดความร้อนจากแสงแดดบวกความร้อนจากเปลวเพลิงราดลดลงบนความหิวกระหายทำให้พวกล่าสังหารชุดดาวเหนือเกือบดับสูญ สมรภูมิเลือดจากทั่วทุกท้องถิ่นตนสามารถเอาชีวิตรอดมาได้แต่กลับจะต้องมาตายด้วยความหิวดูมันไม่สมศักดิ์ศรีกันเอาเลยดงกล้วยป่าทางฝั่งขวาล้มระเนระนาดเป็นหน้ากลองน้ำจากเง่ากล้วยที่พระเจ้าประทานมาให้ช่วยต่อชีวิตพอได้สมปรารถนาแล้วกลับฆ่ามันทิ้งเหมือนกับไม่ยุติธรรมแต่มันเป็นความจำเป็นที่ต้องกระทำในใจของทุกคนจึงได้แต่ภาวนาว่าขออภัยเถิดบรรดารุกขเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย ตัวปริศนาก็คือเขตดงไม้ทึบต่อออกไปจากดงกล้วยนั้นพวกล่าสังหารมีกำลังคนน้อยเกินไปที่จะจัดการให้ราบคาบลงได้ข้าวสารกว่า100กระสอบอาวุธในคลังอีกไม่ทราบจำนวนแต่กะแล้วคงกว่าร้อยทั้งกระสุนระเบิดเพียบพร้อมไปหมดเกินกำลังของคน12คนจะขนย้ายออกไปได้ดังนั้นหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในตอนนั้นก็คือให้หน่วยเหนือเป็นผู้ดำเนินการเองหรือหน่วยเหนือจะไม่ทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของหน่วยเหนือ จ่าดาวเหนือเอนหลังเคียงคู่กับไอพรพลวิทยุทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยกันเลยเหมือนกับคู่อื่นๆที่ต่างคนต่างเงียบแต่ในใจสุดแสนจะร้อนรุ่มสถานการณ์แสนจะหนักหน่วงภารกิจที่เกินกำลังอาหารกำลังจะหมดน้ำประมาณ20ลิตรสำหรับคน12คนต่อเวลาที่ไม่มีกำหนดในภายหน้าจึงไม่มีทางที่ทุกคนจะร่าเริงออกมาได้ความหวังของพวกล่าสังหารตอนนี้อยู่ที่นักบินที่จะขยันบินลาดตระเวนมาแถบนี้หรือไม่เท่านั้นเอง ไอ้พรพลวิทยุพลิกกายมามองหน้าคนเป็นหัวหน้าเพื่อจะดูว่าหลับหรือยังจ่าดาวเหนือรู้ดีว่าไอ้พรกำลังมีคำถามจึงชิงถามซะก่อน มีอะไรวะพร พี่ว่าอีกนานไหมพวกผกคมันจะรู้ว่าเรารู้แหล่งที่ซ่อนอาวุธของมัน ไม่นานหรอกตอนนี้มันก็รู้แล้ว ไอ้พรงงเป็นไก่ตาแตกถึงกับลุกขึ้นมานั่งถาม มันรู้ได้ไงพี่ <laughs> จ่าดาวเหนือหัวเราะในลำคอก่อนจะดีดก้นบุหรี่ปลิวห่างออกไป ควันไฟจากดงหญ้านั่นแหละมันไม่ได้ห่างจากแหล่งของของมันมันก็ต้องสงสัยทำไมควันไฟถึงเกิดใกล้กับแหล่งของของมันแล้วมันก็ต้องจัดคนมาดู คนถามถึงกับเสียววาบลงไปในไขสันหลังจ่าดาวเหนือเลยถือโอกาสอธิบายต่อ แล้วก็ไม่ใช่น้อยด้วยที่มันจะมาไม่ร้อยก็กว่าร้อยเชียวละวะแล้วเราทำไงพี่ก็อยู่เฉยๆสิวะ แล้วทั้งคู่ก็เฉยต่อไปไอ้พลวิทยุไม่รู้หรอกว่าจ่าดาวเหนือกำลังคิดอะไรแต่ใจมันเองนั้นรู้สึกมั่นใจและเชื่อมือจ่าดาวเหนืออยู่แล้วจึงดูไม่ค่อยหวาดวิตกอะไรนัก เกือบ 2 ทุ่มของค่ำวันนั้นพวกล่าสังหารทั้งชุดถึงกับต้องสะดุ้งเฮือกขึ้นพร้อมกันเพราะได้ยินเสียงเครื่องบินแว่วมาแต่ไกลทางด้านทิศจังหวัดเลยจังหวัดสกลนครทุกคนมองไปทางด้านนั้นค้นหาแสงไฟจากเครื่องแต่ก็ไม่เห็นแม้ท้องฟ้าจะโปร่งก็ตามเพราะระยะยังไกลเกินไปนั่นเองไอพรจัดการดึงสายอากาศวิทยุที่ดัดแปลงสำหรับรับส่งระยะไกลขึ้นยอดไม้ทันทีแล้วต่อเข้ากับแจ็คของเครื่องเปิดเครื่องรอไว้ ดูเหมือนดวงชะตาพวกดาวเหนือยังไม่ตกต่ำถึงขีดสุดชั่วเวลาไม่นานเครื่องบินก็ปรากฏแสงไฟสัญญาณจากเครื่องปรากฏให้เห็นใบหน้าพวกล่าสังหารปรากฏแววสดชื่นขึ้นทันทีเมื่อเห็นว่าแนวบินของเครื่องบินลำนั้นบินตรงมายังพวกเขาจ่าดาวเหนือคว้าปากพูดหูฟังวิทยุจากไอพรแล้วเริ่มเรียก อัลฟาบราโวอัลฟาบราโวจากดาวเหนือ จ่าดาวเหนือใช้ความถี่ทางธุรการและนำเลขขานอัลฟาบราโวหรือ AB ในภาษาอังกฤษที่ใช้เรียกขานกับหน่วยงานที่ไม่ได้นัดแนะกันมาก่อนสำหรับความถี่นั้นเชื่อแน่ว่านักบินต้องเปิดเครื่องวิทยุเพื่อติดต่อกับหน่วยเหนือตลอดเวลาที่บินอยู่แล้ว อัลฟาบราโวอัลฟาบราโวจากดาวเหนืออัลฟาบราโวจากดาวเหนือเปลี่ยน จ่าดาวเหนือพยายามเรียกอีก 2-3 ครั้งและแล้วจ่าดาวเหนือเองก็ดีใจจนแทบจะตัวลอย ดาวเหนือจากเหยี่ยวแดงดาวเหนือจากเหยี่ยวแดงเปลี่ยน เป็นอันทราบกันดีอยู่แล้วว่าอัลฟาบราโวผู้นิรนามนั้นก็คือเหยี่ยวแดงเครื่องบิน OV-10 ลาดตระเวนพื้นที่นั่นเอง โอเคเหยี่ยวแดงเสียงดาวเหนือชัดเจนไหมชัดเจนดีดาวเหนือขอเช็คสัญญาณประจักษ์ฝ่ายหน่อยนะ419372 419372โอเคไหมดาวเหนือโอเคจากดาวเหนือคอย 419372 คือโค้ดตัวเลขที่ถามคนที่จะตอบได้นั้นก็ต้องมีโค้ดแบบเดียวกันในเมื่อคนสองคนจะพูดคุยกันแบบไม่เห็นหน้าเห็นตัวจึงต้องมีระบบตรวจสอบว่าเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ไอพรจัดการเปิดสมุดรหัสแล้วส่งคำตอบให้ดาวเหนือทันที จากดาวเหนือ 219437 219437 โอเคไหมโอเคจากเหยี่ยวแดงถูกต้องถูกต้องช่วยโชว์ที่ตั้งหน่อยนะโชว์เลย จ่าดาวเหนือจัดการเปิดไฟฉายชี้เข้าหาเครื่องบินกระพริบไฟเป็นจังหวะยาว2ครั้งสั้น2ครั้งแล้วจึงวิทยุตอบ จากดาวเหนือสัญญาณยาว2สั้น2ทั้งหมด3ชุดโอเคไหมโอเคดาวเหนือมีอะไรว่ามาเลยจากดาวเหนือมีข่าวถึงสอนทองข่าวยาวหน่อยนะพร้อมแล้วบอกด้วย เสียงจาก OV10 หรือ OV10 เครื่องนั้นเงียบไปชั่วครู่แสดงว่านักบินกำลังเตรียมการจดบันทึกข่าวเครื่องบินเปลี่ยนเส้นทางบินเป็นวงกลมรอบที่ตั้งของพวกทางพื้นดินด้วยความสูงประมาณ 6,000 ฟิตรัศมีกว้างประมาณ3กิโลเมตรพอจะรับส่งวิทยุกันได้แล้วเสียงทางเหยี่ยวแดงก็ตอบลงมา จากเหยี่ยวแดงสั่งได้เลยจากดาวเหนือ วันที่วันนี้เวลานี้ถึงสอนทองด่วนที่สุดด่วนที่สุดข้อความ279 138 653 216 439 728 653 439 108 790 426 ข้อความรายละเอียดของข่าวของจ่าดาวเหนือนั้นใช้โค้ดรหัสเลข3ตัวที่เตรียมไว้ก่อนแล้วตั้งแต่ตอนค่ำมันเป็นข่าวด่วนที่สุดถึงเสนาธิการกองทัพภาคที่2ส่วนหน้านั่นหมายความว่านักบินต้องนำส่งข่าวนี้ทันทีเมื่อเครื่องลงถึงพื้นและข่าวนั้นก็ด่วนจริงๆภายในคืนวันนั้นที่สอนทองได้รับข่าวไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวสอนทองเองจะดีใจหรือหนักใจในข้อความข่าวที่ว่า 1. พบที่ตั้งคลังอาวุธของผกค.มีปืนกระสุนวัตถุระเบิดจำนวนมากฝังอยู่ในพื้นดินพิกัดบริเวณ 268432 2. พบฉางข้าวสารผกค.มีข้าวสารประมาณ150กระสอบฝังอยู่ในพื้นดินบริเวณพิกัด 264428 3. ที่ตั้งของดาวเหนือบริเวณพิกัด 260425 กำลังขาดแคลนน้ำและอาหารเป็นอย่างมาก 4. ขอทราบแนวทางการปฏิบัติและขอทราบคำตอบภายในคืนนี้ สอนทองเสนาธิการกองทัพภาคที่2ส่วนหน้าอ่านข่าวจบด้วยแววตาสีหน้าที่วางเฉยในมโนภาพนั้นมองเห็นความเป็นอยู่ของพวกดาวเหนือได้อย่างชัดเจนความห่วงใยในลูกน้องทำให้คนอย่างสอนทองจะนอนเฉยเสียไม่ได้จึงตัดสินใจนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นทันที เลยเที่ยงคืนไปแล้วของคืนวันนั้นสอนทองที่นั่งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลอยตัวอยู่เหนือบริเวณพิกัดที่อยู่ของพวกล่าสังหารแม้ว่าเฮลิคอปเตอร์จะไม่เปิดสัญญาณไฟที่ใต้ท้องแต่พวกล่าสังหารก็พอประมาณได้ว่ามีเฮลิคอปเตอร์ลอยบนหัวตนเองบนความสูงประมาณ 3,000 ฟิต ดาวเหนือดาวเหนือจากสอนทองดาวเหนือจากสอนทองเปลี่ยน พวกล่าสังหารไม่ได้หูหนวกจนเกินไปที่จะไม่ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์แม้แต่เสียงเรียกวิทยุก็ยังได้ยินอย่างชัดเจนแต่ที่ไม่ยอมตอบนั้นเป็นการแกล้งเสียมากกว่าสอนทองจึงต้องพยายามเรียกอีกหลายครั้ง ดาวเหนือดาวเหนือจากสอนทอง จ่าดาวเหนือจับวิทยุแล้วตอบไปบ้าง สอนทองจากดาวเหนือเปลี่ยนโชว์ที่ตั้งหน่อยสิวะดาวเหนือจะให้โชว์ไปถึงไหนแล้วแค่นี้พวกประกาศเค็มมันก็รู้ที่ตั้งผมหมดแล้วผมว่ามีอะไรก็ว่ามาเลยดีกว่าแค่นี้วิทยุก็ติดต่อได้แล้วนี่ครับ จ่าดาวเหนือพูดออกไปด้วยความฉุนเฉียวเสียมากกว่า ใจเย็นนะเย็นยังไงไหวแล้วครับอดข้าวอดน้ำมาเกือบอาทิตย์แล้วนะพรุ่งนี้จะสั่งอาหารจีนอาหารฝรั่งอย่างดีมาให้ว่ะครับครับครับขอบคุณครับแล้วเรื่องงานทางนี้จะให้ผมทำยังไงต่อไปครับตอนเช้าจะมีเครื่องมาส่งอาหารให้แล้วตอนบ่ายๆจะส่งคนยึดที่หมายยังไงยังไงช่วยชี้เป้าหมายพวกเขาหน่อยก็แล้วกันโอเคไหมโอเคครับเล่นไม่ยากเลยแล้วพวกผมต้องต่อไปถึงภูยอดหญ้าภูค้อหรือเปล่าครับเฮ้ยต่อสิวะตอนนี้เหลือพวกมึงพวกเดียวเท่านั้นที่จะทำภารกิจให้สำเร็จอ้าวแล้วไอ้ดาวใต้ล่ะครับไอ้ดาวใต้มันเสร็จไป3แล้วพิการอีก4กลับที่ตั้งไปหลายวันแล้วยังไงไงช่วยกันหน่อยว่าดาวเหนือ ทั้งดาวเหนือและคนที่อยู่ข้างเคียงเย็นวาบไปทั่วไขสันหลังเมื่อได้ยินข่าวพวกดาวใต้นักล่าสังหารร่วมภารกิจต้องมีอันเป็นไปในสถานการณ์ที่มีเวลาจำกัดแบบนี้พวกดาวเหนือไม่มีเวลาที่จะสอบถามรายละเอียดได้แม้จะอยากรู้มากสักเพียงใดในความเงียบเพียงชั่วครู่นั้นพวกดาวเหนือได้แต่ภาวนาในใจว่าขอให้ไปสู่สุคติเถิดเพื่อนเอ๋ยอีกไม่ช้าไม่นานพวกกันคงมีโอกาสตามเพื่อนไปบ้างหรอก ดาวเหนือจากสอนทอง ทางสอนทองเห็นว่าทางพื้นดินเงียบไปจึงวิทยุลงมาอีก จากดาวเหนือ เสียงตอบจากดาวเหนืออ่อยลงจนผิดสังเกตซึ่งดูเหมือนสอนทองก็คงเข้าใจดี อย่าคิดอะไรมากหรอกว่าพวกเรามันธรรมดาของการรบว่ะเขาตายได้เราก็ตายได้เหมือนกันคิดซะว่ามันเป็นคราวเคราะห์คราวซวยก็แล้วกัน ครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละเอาว่าดาวเหนือคืนนี้กูกลับก่อนนะแล้วเช้าเขาเจอกันใหม่ครับ ดาวเหนือตอบเสียงอ่อยๆรับคำเราค่อยๆส่งปากพูดหูฟังให้ไอพรเก็บเข้าทีสายตาที่เหม่อลอยไปข้างหน้าเป็นอาการของคนที่กำลังอยู่ในความเสียใจ ภาพสะท้อนอดีตปรากฏมาให้เห็นดาวใต้เข้ามาทำงานล่าสังหารพร้อมๆกันกับดาวเหนือชื่อรหัสของทั้งสองดาวถูกกำหนดขึ้นไม่รู้จะให้ใครชื่อดาวเหนือดาวใต้จึงต้องใช้การจับฉลากกัน ในการล่าสังหารพวกดาวเหนือใช้ใบหูข้างขวาของศัตรูเป็นสัญลักษณ์ในขณะเดียวกันพวกดาวใต้ใช้ใบหูข้างซ้ายทั้งสองพวกมีผลงานเคียงคู่กันมาตลอดในการสูญเสียครั้งนี้นั้นมันเหมือนสอนทองต้องเสียแขนข้างหนึ่งไปไม่ต้องห่วงเลยว่าไม่ใช่ดาวเหนือเท่านั้นที่เสียใจสอนทองก็เสียใจไม่น้อยไปกว่ากัน จากการบอกปากต่อปากเพียงชั่วครู่พวกล่าสังหารชุดดาวเหนือทั้ง12คนต่างก็ทราบข่าวการสูญเสียของชุดดาวใต้ไม่ต้องซักไซ้เอารายละเอียดเพราะไม่มีให้เราก็ไม่ใช่เรื่องน่าสนใจแต่อย่างใดเพราะการยิ่งรู้มันจะยิ่งเพิ่มความเสียใจ ความเงียบเข้าครอบคลุมอีกครั้งเสียงของเล่ลิงเลไลในป่าผสมผสานเสียงร้องในท้องอย่างไพเราะสนอโสดมันเป็นความสุขที่แสนทรมานที่พวกเขาเหล่านั้นได้รับแม้กระนั้นพวกล่าสังหารยังสามารถข่มตาหลับลงได้หลับเท่าที่เวลาจะมีเพราะการหลับลงไปด้วยความหิวย่อมดีกว่าการตื่นขึ้นมาแล้วเป็นหนี้เขาหรือต้องพบกับความพ่ายแพ้ เกือบ 7 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่นำอาหารและน้ำมาส่งให้กับพวกดาวเหนือลอยตัวย่อนกล่องสัมภาระลงมาให้ไม่เป็นการดีเลยกับการปรากฏตัวของเฮลิคอปเตอร์แบบนี้มันเป็นการแจ้งที่อยู่ให้พวกผกค.มันทราบอย่างดีที่สุดแต่มันก็จำเป็นชนิดที่พวกล่าสังหารหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย การประสานกับนายทหารยุทธการที่ติดมากับเฮลิคอปเตอร์เกี่ยวกับการส่งกำลังลงพื้นทิศทางการเคลื่อนย้ายและที่ตั้งของเป้าหมายกระทำโดยการติดต่อทางวิทยุดังนั้นรายละเอียดจะให้มีมากนักย่อมไม่ได้ ในลางสังหรณ์ของดาวเหนือเริ่มได้กลิ่นคาวเลือดแววเสียงเรียกร้องวิญญาณคนตายภารกิจครั้งนี้คงไม่รอดที่จะมีการหลั่งเลือดชโลมดินกันอีกทหารราบจำนวน1กองร้อยเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์จะเข้าทำการยึดที่หมายในบ่ายวันนี้แล้วไอ้พวกผกค.มันจะยอมนั้นอย่าได้หมายเลยเพราะมันรู้และมันเห็นตั้งแต่วันไฟไหม้ดงหญ้าคาแล้วว่าบัดนี้ศัตรูของมันได้มาเยือนถึงถิ่นแล้วและมันก็คงรู้ดีว่ามันจะต้องทำอย่างไร